สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะพามาดูหน้างาน9ไร่ครับ ไม่ได้เข้ามานานนะครับ ได้ยินข่าวว่าถมเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นงานของพวกเรากำจัดวัชพืชน้ำท่วมอีกแล้ว น้ำท่วมนี่เกิดจากร่องน้ำตรงนี้มันอันนี้หรือเปล่า มันเต็มหรือเปล่า มันเต็มจริงๆด้วย โอ้เต็มแล้วนี่นา นี่ เอ๊ะเขาก็ทำเต็มแล้ว เราต้องไปเอากวาดวัชพืชตรงไหนอีกเนี่ย เดี๋ยวต้องไปถามวิศวะไปทางนู้น เราต้องไปถามวิศวะหน่อยว่า เขาจะให้เราไปกวาดวัชพืชตรงไหนอีกทำไมมันเสร็จแล้ว รถกาฟิลเราก็จอดอยู่งี้ เท่อยู่งี้นานแล้ว จะได้ย้ายเข้าบ้านแล้วครับ หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวจอดถามเขาก่อน พ่อใหญ่วิศวะไปใส่นอก
อันนั้นก็เอา
ใช่ไหม
โค่นไปโกยแล้ว
คนก็โกยมาแล้วอุ๊ยมีเกือบเสีย
หาแต่มาถมคอ
อ๋อหมายถึงมา ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วบัดนี้เอาทอมาลงแล้วก็มาถมให้
แม่น
เอาดินใส่
ครับครับ
โอ้ดินนี่เหลือจากร่องน้ำนี่ไปสุดคนเลยเตะ
ครับ
เพราะว่าในการถมนี่ มันเหลือคิ้วดินบางนี้น้ำ
บ่เด้หมดเลยเด้
โอ้คิ้วดินนี่เต็มเลยแล้ว
เพิ่นน่ะคือให้ เหลือเสริม
โอ้นี่นะเสริมหน่อยเดียวเนี่ย
ก็เนี่ยจะเสริมมึงอยู่ในเดียวครับระดับถนนอยู่ในเดียว
อ๋อมันยังต่ำอยู่ซ้ำนี่นอกนั้นได้เบิดแล้ว
แม่น
แนวเขียนไปผิดดิเอาที่แรกคือว่าฝากต้นคำแปรเข้าไปคุณ
เจ็บ พูดนี้ นี่หาอยู่
โอ้เหลืออีกอยู่ตัวนี้
หมดแล้วเหลืออยู่ตีนมัน
เออ
เฮ็ดหัวก่อน
อ๋อมาถึงมาเห็ดหัวก่อน
แม่นเฮ็ดแพทย์กันดินเฮ็ดนี่ยังค่อยเสริมไข่มันลงมัน
น้ำก็ไหลดีอยู่ตัวนี้
ไหลดีเราไปเปิดอยู่ทั้งคุณไปกันไว้ทั้งคุณได้
โอ้เพิ่นไปกันไปทางพุ่นอีก
ทั้งคุณไปดันเล่นตันไว้ได้เอาคนไปเปิดความไปเปิดเอาไมโครมันเอื้อมไปบ่ฮอด
เลยฉันไปโค้งลงไปกันหน่วยลงไปเบิดแล้วทั้งรถทั้งหยังเนาะ เอาที่แรกบอกว่าต้นขามแปรนี่ว่าไปทางพุ่น
บ่ถึง
อ๋ออยู่ซื่อนี่ถูกต้องแล้ว
อันนี้ก็เหลือลงคอให้ทั้งคุณมันตามเพิ่นลง
อ๋อเดี๋ยวจะลงทอ
ครับครับ
ทางบนนั้นก็กองดินไว้ถ้าบางเน้นบ่พอจังซั่นติ
แม่น
มันก็ทำเดียวซั่น
หมดแล้ว เดี๋ยวทำแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ขี้เหนียวคือหยังเพิ่นฟ้าวมึงฟ้าวไปเฮ็ดให้เพิ่น
บ่มี
ผมก็บอกว่าทางข้างเขาออกตั้งมื้อนั้นมันก็แล้วเด้ล่ะข้างหลังมันก็เหยียบลงไปเบิดล่ะ เห็นบ่
ปล่อยมันน้ำมันไหลอยู่ทางมันปล่อยมันออก
เออแต่ว่าแต่มันไหลอยู่นี่ไหม เฮ็ดจังไดอีกโอ้เจ้าบัดนี้พ่อเบิ่งเลยมา ตั้งแต่มือผมเคลียร์ไปตั้งมือพุ่นติ
บ่
หรือว่าเขามาเฮ็ดอีก
มือนั่นเขาเจ้าดันมานี่พอดันมานี่ดินมันก็ลงไปอีกมันก็ตันน้ำท่วมนั่นอีกได้เอานั่นมาแลนโกยอีกทีนึง
เอียง
รถที่ส้มหมดละ
อ๋อคูปตาหน่อยน่ะโอ้อันนิโม
บ่ ที่แท็กซี่น่ะ
เออบักนิโม
เออ
เดี๋ยวบักนิโมมาโกยอีก
โกยบอกโกยปัดไปทั้งคุณปัดไปทั้งคุณ
เต้ามือเลยล่ะ
โอ้ยหลายมือแล้วแต่เข้าบ้านคุณให้ปรับทั้งคุณ
โอ้ ถ้าเขามาโกยอัน
ป้านไปทั้งคุณผมบอกป้านไปทั้งคุณให้มันได้เขตรถนั่นเดี๋ยวจังค่อยเดี๋ยวจะรถไถไปดันไปหุ่น น้องหันมันก็บ่แล้วนั่นล่ะเล็งใส่นั่นเล็งใส่นั่น
จริงแต่ว่าบ่ฮอด4,000เที่ยวซ้ำ จริงอยู่ ฮอดบ่เขาแจ้งจะไปมันฮอด4,000เที่ยวบ่ ฮอด4,000เที่ยวบ่
4,000 เที่ยว
ฮอดบ่ที่เขาแจ้งไป
มันหอดอยู่ดิ
ฮะ
บ่หอดอยู่ดิ
บ่ฮอดอยู่ติ
หอดอยู่ดิ
แจ้งไป4,000เที่ยวฮอดอยู่บ่เนี่ยเลี้ยงจากหลังเนี่ยไปพุ่นน่ะ
เนี่ย
โอ้หลีกหลายอยู่ดินี่
ตีนมัน
เออ
บ่เหลืออยู่แต่ซ้ำนั่น
เอาตีนมันไปซื่อ
ผมจะเอาแผ่นลงนะเพราะว่า ไอ้ตีนมันลงไปคือเดี๋ยวแผ่นลง
มื้อนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว โอ้สวยงามนี่แหละมีฮอดนั่น สนามหญ้าให้พร้อมด้วยน่ะ
จะได้มันมีแล้วเพราะ
แสดงว่างานผมเรียบร้อยแล้วผมไม่ใหญ่ออกได้เลย
ออกเลย แต่สิค่าได้เข็ม
ฟังมันยังเดียวเด้ พวกมากคือยังมันเลี้ยวไหลค่ะแก แต่พอยี่ตีถามอยู่ซื้อมือพะนะ นี่จะเล่าตาเตี้ยหนูหน้าแล้วสนอก
อาดลาเลยทั้งคุณ
เออเขาได้เงินมาแล้วเนาะ
แม่นได้กำไรว่า3-4 แสนนี่บ่
แม่นได้หลายอยู่พัน โอ้ทางนี้มันทั้งปั่นทั้ง
โอ้ยบ้านในฮอดพุ่นแล้วบัดนี้อันนี้มันตันทุกทางพุ่นผมไปเอาอันนั้นคนไปเคลียร์เขาไปเคลียร์น้ำมันไหลทั้งพุ่นน้ำมันจะแห้ง
เอ๊ะ โอ้นั่นน่ะมุมซื้อหลักกันสิ
เลยลักไปอีกนะ บัดนี้ทั้งที่นี่ท่านนั้นอันนี้แล้วสิลงคอบัดนี้
อ๋อลงทอให้เขาเจ้าที่ว่าเทศบาลน่ะเขาหมู่บ้านเขาเป็นคนลงติ
ลงเองเนี่ย
เพราะว่าเขาไปถมตันทางน้ำ เห็นบ่
ที่ลงน่ะก็คือว่าบ่ให้มันตันทางน้ำลงคอ
เออเขาลงเองทอเท่าไดบ่นี่60
เนี่ย พอ
80
10 นิ้วเดี๋ยว
น้อยๆน่ะ
โอ้ น้อยไหนเพีย
เอ๊ะ
พี่
เดี๋ยวยังว่านั่นล่ะ นึกว่ามันลงทอ40
บ่ได้ลงคออันนั้น
เขาลงพอให้มันไหล
แม่น ที่ปิดน้ำทั้งคุณก่อนเพราะปิดน้ำทั้งคุณก่อน ลอกมูนี่ออกหมดให้มันแห้งเอาดินแห้งลงมันเอาดินแห้งลงกิ่งคอลงเฮ็ดเป็นบ่อซ้ำทั้งคุณ
ครับ
พอมันมาปุ๊บเอาดินกั้นไว้
นี่อ๋อเขาโกยขี้ตมออกมาพี่
แม่นโอ้ยซ่าออกมาพี่มันติดทั้งพี่มันน้ำมันมีทางไปบัดนี้
งามเลยบัดนี้ ผู้ใดบอกให้เพิ่นถมอีกนี่นี่
โอ้ของคนอยู่ฮะ
อ๋อเขาจะหาจีเดินนี่
ตันมานี่3ไร่บ่แม่นไปทั้งพุ่น10ไร่ของคนอยู่ห่างย่างไปพุ่นเลย
คนน่ะ อ๋อพุ่นเลย เพิ่นบ่อยากถมถือว่าน้ำท๊อปแท๊ป กูบ่ถมน้ำมึงแต่ท๊อปแท๊ปมึงบ่มาจักเที่ยมึงบ่เข้าหน้างานจักเที่ยติ น้ำไหลแล้วโอ้นั่นน่ะที่เอาคนลงไปเปิด
เออป้านให้มันไหลออกไปพุ่น
น้อยเดียว
เป็นร่อง
อ่ะ ก็เป็นจะกินปลาไหลเป็นหลายตัวอยู่แต่บ่กินหรอก
โอ้น้ำบ่ถึง
น้ำบ่เป็นจะกิน บัก100หอดเล็กขางไปน้ำมันเนี่ยโอ้ยจังไดวะ เอาเบิ่งจังซี่หม่องนี้มันคือสูงกว่าทางพุ่น
แล้วได้บางนี้มันสิเป็นแนวถนนมาที่อีกเด้ได้เอาดินออกอีกเด้นี่
เอ้าอ๋อ
เดี๋ยวดินออกลอกไว้ทั้งพุ่นที่เพื่อไว้น่ะเพื่อจะเอาดินลงไปที่
เออ แสดงว่าหม่องนี้เพื่อแล้ว
แม่น
ที่จริงถนนมันต้องมานี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่ตรง
ที่แนวถนนที่
เอ้ามีถนนเส้นนี้อีกติ
แม่นอยู่นี่มันสิเข้าไปอยู่วางประมาณ6 เมตร ที่มันปั่นไปทั้งฝุ่น
จากนี้ไปพี่2 เมตรก็คือเป็นถนนเขาก็เพื่อลอกนี่ลงหัน
นี่แหละ นี่แหละแม่น
แค่กำแพงแล้วก็ลอกลงหัน
ลอง ครับลอง
แสดงว่าหลังทีนี่มีถนน
บ่นี่ถนนมันสิอยู่นี่มองยืนอยู่นี่มา
อ๋อเราเฮียนคนอยู่สิเลยผม
เฮียนคนมันหลังนี่เขาเจ้าเบิ่งก่อนว่าสิเอาบ่เอามันหน่อยโพดมันแค่6 เมตร
อ๋อ
จากหัวมา6 เมตรมันเสียบ้านไผไหลลง
มันเป็น มันสิเป็นบ้านเป็นแบบนี้ของเฮียนมัน
แม่น
เพิ่นคือบ่เอาถนนไปริมมา
บ่มันเป็นสุดมากสุดที่พื้นที่แบบนี้เขาเจ้าว่าสิเอาเป็นสวนบ่มีบ้านเป็นสวน
โอ้เป็นสวนสาธารณะ
แม่นถ้าเขาสอบเขตเพราะว่าตรงนี้มันสิเข้าไปในพุ่นอีกนะ
อ๋อ
แนวต้นไม้นะ เป็น
บอกที่แรกก็ว่ามันสิเข้าไปในที่ผมบอกได้หน่อยสู ลงน้ำสูเด็ดผมมาได้เนี่ยเพราะว่าหยัง
ตอนแรกก็คิดว่ายังสั้น
ผมไม่ใช่ตีว่าพุ่นมันล้นเข้าไปในต้นขามเปีย4 เมตรผลสูโศกแล้วท่านเนาะ
ตอนแรกคิดว่าผิด
เออรักผิด
ลักที่จอดกันที่มาผิดไปเบิ่งมันบ่แม่น
เออ
เพราะว่ามันด่าจากนี้มันเท่าไหร่32
ว่าเตรียมลุยน้ำไปปักหลักให้เราโหลดสนอง โอเคโอเคห้องเตรียมเอารถกลับบ้าน เอารถไปใส่หางเอารถไปใส่ปั๊มหางเอารถกลับบ้าน
อันนั้นก็ใจสิขาดว่าใจสิขาดมันสิแล้วบ่แล้วแล้ว
จงเงินเราไปเจ้าบาทล่ะ
จงไว้5% แสนกว่าบาท
เออของผมน้ำตนอยู่ในหัน
แม่นวะ
แต่สิแมนตัวบ่แม่นเราเบิกของผมไปน้ำแล้วเหรอติ
เบิกอันที่ได้จ่ายไปหมดแล้วเด้เหลือแต่
ว่าจะพงว่าจะพูดกับใจมาแล้ว
จ่ายหมดแล้วเคลียร์ไปหมดแล้ว
ว้ายไม่ใช่ขี้เหนียวก็แสดงกล้ามดากเถอะวะ เออ
ส่งให้ทันได้ล่ะอันนั้นน่ะเคลียร์ลิงหมดแล้วซักออกไปหมดแล้ว
เดี๋ ยวผมไปโทร
บ่ได้บ่ได้แบบนี้ต้องเคลียร์แล้ว
ผมไปโทรไปหาไม่ใช่ขี้เหนียวเดี๋ยวนี้เลยให้บอกกับไม่ใช่ตีเดี๋ยวนี้เลยบอกย้ำเด็กคือจังสิเป็นแต่เป็นหายแท้ รถเสาเข็มไปเลยติบ่ได้เบิ่งต่อซ้ำ
เดี๋ยว ปันจัน ล้างมาตอบ
โอ้เป็นร่างติบัดนี้เป็นร่างในของบริษัทเองติ
บ่ จ้างเขามาต่อคือกัน
ฮัลโหล มันแล้วเบิดแล้วนี่ผมจัดการแล้วเบิดแล้วคือว่าเบิกเงินไปกินแล้วคือจะแสดงแท้ โอ้ยพญาตีว่าเขาเบิกไปหมดแล้วเงินมันจะพืชเชี่ยมันจะพืชน่ะ ว่าสั้น นั่นเอา บอกก็ดูพญาตีเงินออกไป
หัวจะส่งไป
โอ้ของต้องส่งไป นี่แต่ผมสิใหญ่รถออกนี่ผมเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่ มองไหน เอา เก็บมองไหน
เอาให้แม่ครัวข้านี่เฮ็ดว่ะ
ออกหมดแล้วเอาออกหมดแล้วนี่ไหม ออกหมดแล้ว
แบบนั้นปล่อยมันโลดอันนั้นน้ำมันไหลอยู่ น้ำมันไหลอยู่ผมย่างไปมันก็สิเละเพราะว่าผมอันนี้มุดแล้ว บ่ต้องอันนี้แล้วมันเป็น
มันน้ำไหลแล้วปกติแล้ว เจ้าที่คุดบัวตรงไหนไง
บ่อันฝังท่อน่ะมัน
มันจะไปฝังในเลตรงเป๊ะไปนั่นถามันแห้ง
ต้องหาท่อมา
เพิ่นจะเอารถเพิ่นเฮ็ดเองดอกในโครงการน่ะ
บ่แม่นเด้ เราต้องเอารถมาเฮ็ด
อ๋อมันเป็นอยู่ในการถมดินนี่แม่นบ่
บ่ตั้งหากอันนั้น
อันนั้นมันตั้งหากติ
แม่น
วางท่อน่ะ วางท่อตั้งหากแล้วก็จ่ายตั้งหาก
ครับ
เอออันนั้นเพิ่นจ่ายตั้งหากสมมาเอ้ยไม่ใช่ขี้เหนียว ขี้เดาข้างเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บอ ผมมันยังอยู่นี่แหละกับเล่านี่แหละ ทำนี่แหละ
มันได้แล้วมันได้แล้ว แม่มาเฮ็ดให้ผมเนาะผมก็ทาดีๆของผมเองมันไปได้แล้วอ่ะ ตอนแรกอาจจะให้ขุดตรงนี้เป็นร่องไป โวยเป็นร่องเป็นร่องไป
นี่ดีทอดพี่ดี
ว่า ขุด
อันนี้ทอในโครงการหมู่บ้าน
อันนี้มันท่อในบ้านอันนี้ท่อ
อ๋อ
วนฟางอยู่ ท่อ10 นิ้ว อ๋อไอ้ใจท่อไอ้ PVC นี่เลย
ท่อ PVC
ครับท่อ PVC วางไป วางแล้วก็ต้อง